มาค่ะทุกคนพามากินอาหารเช้ากันส่งไปป้าเสร็จก็รีบมาเลยมีใครเป็นเหมือนกันไหมแบบแค่รู้สึกตัวแค่ตื่นมาก็หิวแล้วอะ
<laughs> น่าจะเป็นเธอแล้ว <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะฮะพามาลองร้านเปิดใหม่นี่เขาชื่อร้านอู้ต้งนะจะเป็นร้านแบบแนวอาหารเช้านะเธอเนาะ
ใช่แล้วแบบสไตล์จีนๆ feel เหมือนคาเฟ่เลยเธอ
อ่ะไปลองดูอันนี้ก็คือโดบแต่เช้า
เมื่อคืนใช้พลังเยอะไปหน่อยเธอ
ไข่ลวกไข่ลวกอ่าติ่มซำมาแล้วจ้าใส่ซอสใส่พริกไทยเนาะคิดถึงตอนเด็กๆอ่ะ
ใช่แบบ
อากงอาม่านะนั่งกินกัน
ตอนเด็กๆคือต้องไปกินอ่ะกินพร้อมโจ๊ก
นี่จะบอกว่าอันนี้เป็นขนมปังนะเป็นขนมปังสูตรมาเลนะพี่เขาบอกเนาะเขาจะเป็นทาสังขยาสังขยามาเลมาเนาะ
ใช่ ใช่ทานสังขยากันเนยนี่เอาจุ่มกับไข่ลวกไปแบบนี้เลยเธอ
อ่า
อืม
เป็นไง
อ๋อ คือมันมีความหวานความหอมอ่ะอืม
อืมนี่ฮะกินกับไข่ลวกฉ่ำๆนะ
เฮ้ยเธออันนี้อร่อยมากไม่เคยกินเลย
ใช่พี่เขาบอกว่าข้างในอ่ะเขาจะเป็นสังขยามาเลใช่ไหมฮะเขาจะเรียกว่ากายาอ่าเราก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะตัวกายา
ใช่มันจะออกแบบหวานหวานหอมหอมนัวนัวๆแล้วพอจิ้มกับไข่ลวกไปอ่ะคือมันเข้ากันแบบไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
อืมเขาปิ้งมากรอบนะ กรอบๆเลยเนาะ กินกับพวกซอสพวกพริกไทยนี่คือจบแล้วนะตัวนี้เนาะ
อร่อยชอบมาก
อันนี้จะเป็นข้าวมันไก่เบตงนะโอ้โหไก่มาแบบ ชิ้นใหญ่ๆเลยนี่
โอ้อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่เขาบอกว่ากินคู่กับไก่นะเธอเขาก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันหน้าตาแปลกๆเนาะ
นี่เขามาแบบแห้งๆเนาะ
ใช่เป็นถั่วลิสงกับเหมือนผักผักชีต้นหอมเออ
เออ เป็นสูตรเบตง อืม
คือมันจะมีความเค็มๆของน้ำซอสอ่ะ
อ่า
แล้วเหมือนมีกลิ่นกระชายแล้วมันก็มีความหอมของถั่วเธอป่ะ
อ๋อ อือหืออันนี้หิวจริง <laughs> ใครเคยเห็นน้ำจิ้มแบบนี้บอกมาหน่อยนะอันนี้เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ
เอาจริงเพิ่งเคยกินครั้งแรกกล้าพูดได้เลยว่าเป็นข้าวมันไก่แบบที่ไม่เคยกินเลย
เออ เป็นข้าวมันไก่เบตงจริงๆอ่ะเนาะ
ใช
มัน่แปลกตาดีเหมือนกันนะ
นี่
อ่านี่น้ำจิ้มเป็นแบบนี้นะฮะไปฮะลองดูอืมไก่ชิ้นใหญ่ๆฮะ นี่ของผมสั่งมาเป็นข้าวหมูเคาหยกนะฮะอ่าก็จะเป็นหมูสามชั้นนะครับเขาเอาไปทอดนะแล้วก็เอาไปนึ่งอีกทีหนึ่งนะไปนึ่งกับซอสเนาะ
เอาจริงมีร้านแปลกๆใหม่ๆมาเปิดในพัทยาก็ดีเหมือนกันเนาะเธอได้กินอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยกินแหละไม่เคยกินจริงๆใช่นี่ราดน้ำส้มไปค่ะ
ใช่แต่ละเมนูเขาแปลกๆเนาะอ่า นี่ อ่าอันนี้จะเป็นหมูเขาเรียกว่าหมูเคาหยกนะ
ใช
อ่าชื่อเมนูเขาไปฮะลองดู
่ ค่ะ
อืม
อืม
นี่เขาจะเป็นหมูแบบนุ่มๆมาแบบนี้นี่อ่ะอุ้ยนี่ อ่านี่ฮะ
อืม เธอเอาจริงกัดเข้าไปอ่ะหอมเผือกมาก
อือหือเป็นไงแม่
อืมนุ่ม
<laughs> ให้ดูซาลาเปาเขาฮะอ่าอันนี้จะเป็นไส้โอ้โหไส้หมูแดง ให้ดูความฉ่ำนี่ฮะอ่า ข้างในคือไส้ฉ่ำๆเลยนะมาในเซตติ่มซำเนาะลูกใหญ่
ใช่ มาแบบร้อนๆเลยอะเธอ
ๆเออ โอ้ดูความนุ่มของแป้งดิ กัดเบาๆอ่ะกัดกัดจะเดียว
อืม กัดเดียว เออ
อือหือมันนุ่มๆฟูๆเนาะเธอเนาะ
ใช่
อ่าไส้ก็มาแบบแน่นๆเต็มๆแบบนี้นะนี่ให้ดูอ่า ความฉ่ำพอละเหลือให้พี่ครึ่งหนึ่งด้วย
ขอลองข้าวเหนียวไก่เห็ดหอมเขาหน่อย
อ่า
อืม
มาแบบนุ่มๆฟูๆเนาะ
ใช
เขามีทั้งเห็ดหอมอะไรนะโอ้ดูความฉ่ำน้ำซอสดิ
่
อ่าข้างบนไป ตอนแรกพี่นึกว่าบะจ่างมันไม่ใช่เว้ย
เออมันจะเป็นแบบเหนียวเหนียวหนุบหนุบมีความหอมหอมเค็มเค็ม
เนาะ อ่า อือหืออือหือโอ้โหอร่อย
ขนมจีบเขาขอราดไปเลยนะเธอ
เออ ลูกเต่งๆไปฮะ อืม
อืมเออ นะ มันแบบมีความแบบเด้งๆของกุ้งอ่ะ
อ่า อือหือ
อืมอืมอันนี้ชอบ
มาแล้วจ้ะขนมหวานเธอจ้ะโอ้โหโทสชิ้นโคตรใหญ่ที่นี่ <laughs> ดูอันนี้จะเป็นเธอเธอสั่งอะไรมานะ
โทสต์ไอติมนมสดฮอกไกโดแล้วเขาก็ราดคาราเมลมาด้วยเธอ
อ่ามาแบบนี้นะฮะให้ดูความฉ่ำกันใกล้ๆนะครับข้างบนจะเป็นคาราเมลใช่ไหม
ใช
อ่าแล้วก็เป็นไอติมนมสดฮอกไกโดเนาะ
่ ใช่
อ่าลูกบึ้มๆชิ้นใหญ่
ไม่คะน้าหรอกขอลองขนมปังเขาก่อน
ๆอ่า หืมเหมือนกรอบๆเนาะ
อืม ใช่คือ
กรอบๆฉ่ำๆเนาะ
กรอบนอกนุ่มในแล้วมีความหอมนมหอมคาราเมลหอมเนยอ่ะเธอ
อ๋อ อ่าอันนี้จะเป็นไอติมนมสดฮอกไกโดนะฮะอุ้ย
อุ้ย
<laughs> ไปฮะนี่ อื้อหือกินลูกใหญ่มาก <laughs> เห็นแล้วเสียวฟันแทนเลย <laughs> นี่ดู texture ไอติมฮะเนื้อไอติมเขาจะเป็นแบบนี้นะ อ่าประมาณนี้ไปเดี๋ยวผมกินบ้างละหิวข้าวแล้วเนี่ย <laughs> ตรงกลางออกมา <laughs> ไปเอาอะไรมาอีกแล้ว <laughs> อันนี้คิดดิคิดบิลตัวมาเท่าไหร่
นี่นี่ทั้งหมด
อ่าประมาณนี้นะครับใครอยากรู้ตัวไหนก็แคปเอานะฮะนี่รวมเครื่องดื่มรวมอะไรหมดแล้วเนาะ
ใช
ประมาณนี้อย่างละร้อยกว่าบาทอันนี้อะไร
่ อุ้ยเอาจริงเมื่อกี้ไปจ่ายตังค์แล้วแอบเห็นแอบเหลือบเห็นเป็นไอศครีมทุเรียนมูซังคิงเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นพันธุ์จากมาเลเลยนะที่เบตงอ่ะเขาปลูกกันเยอะมาก
อ่า
แล้วเขาเอาเนื้อทุเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเธอมาทำเป็นไอติม
อ่าลองกินดูสิเออเหมือนมาก
เหมือนทุเรียนจริงเลยอ่ะ อืมเธออย่าเรียกว่าไอติม
อือหือ
ทุเรียนเลยเธอทุเรียนจริงอืม
ใช่ไหม อ่าไอ้ตรงสีขาวๆก็กินได้ใช่ไหม
ใช่
คือเขาเอาเนื้อทุเรียนมาทำเป็นไอติมใช่ไหมเธอ
เธอเอาจริง feel เหมือนกินทุเรียนเลยอืม
<laughs> เหมือนทุเรียนแช่เย็นเหรอ
อืม
อันนี้นี่นี่ให้ดูใกล้ๆนะฮะ texture จะประมาณนี้นะฮะอ่านี่
feel แบบกินสดๆจากลูกอ่ะ
อือหือโอ้โห
อืมอันนี้ที่กัดคำใหญ่ไม่ได้ไม่ใช่เลยนะเสียวฟัน ใครอยากตามมาทุกคนร้านนี้เขาชื่อร้านอู้ต้งนะเขาจะอยู่ในโครงการเวลคัมทาวน์พัทยากลางเลยนะมาไม่ยากร้านนะเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มเลยนะจะบอกว่ามาร้านเนี้ยได้กินของอร่อยอร่อยแปลกๆแล้วก็ได้ถ่ายรูปด้วยนะ
เออ
feel ดีมาก
เออ feel เหมือนคาเฟ่เลยเนาะ นางแบบทุเรียนวะ
<laughs> เป็นนางแบบของกินพอได้เยอะ <chuckles>